วันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ออกจากสนามบินก่อนตอนเช้า วันนี้บินแต่เช้าเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆสนามบินนะ อันนี้รถเติมน้ำมันเครื่องบิน เดินออกจากเกตนะ แล้วก็ต้องนั่งรถบัสไปขึ้นเครื่องบินภายในสนามบินด้านในเลย วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคน เมฆก็สวยมากๆด้วยนะครับ พอขึ้นบินได้สักพักเดียวก็หลับเอาแรงซะเลย หลับไปไม่ทันไร อ้าว ถึงซะแล้วเหรอเนี่ย เร็วมากๆเลย ใช้เวลาบินอยู่แค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราเดินทางมาจากสนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในตัวจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ และสภาพอากาศในวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เมฆหมอกไม่บังตาค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ดูข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ ขอโทษที <laughs> นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะในเมืองนะครับ นี่
ตรงโล่ง
อันนี้เป็นโรงเรียน
สนใจ
วัดพระมหาธาตุนะครับ เป็นโรงเรียนเก่าแก่
ว่าว่าร้านอยู่ไหนไม่บอกพ่อเลย ไม่ยังไม่ถึง
ตรงไปครับ ตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับผมตรงไปเรื่อยๆเฮ้ย ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นวัดวัดอะไรเนี่ย
วัดสะ เรียงค่ะ
นี่ไงเขาซื้อกันตรงนี้นะ
ซื้ออะไรคะ
เอาเปล่ามังคุด
ไม่เอา
อ่ะยังไม่เอาค่ะไม่เอา
แถวบ้านย่าเนี่ยเนี่ยแถวบ้านย่า
ไม่เอาจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวไหนของในตัวจังหวัดครับพ่อครับ
เนี่ยวัดพระบรมธาตุไง
แถวนี้แหละครับลูก
อ๋อ นี่วัดพระบรมธาตุนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่นครปฐมนะ อันนี้ ถ้านครปฐมจะเป็นเจดีย์สีทองนะฮะ
อันนี้ก็ทองทองยอด
ถ้าทองหยอดก็อร่อย
ทางนี้ก็มีวัดอีกวัดหนึ่ง
อ๋อ นี่ครับ
มีวัดเยอะมาก
ใครที่ยัง
นี่โรงนี่นี่โรงเรียนพ่อ
นะ
นี่นี่
ท่านขุนโรงเรียนท่านขุน
ท่านขุนโอ้
เนี่ยโรงเรียนพ่อ
โรงเรียนเก่าแก่นะครับ อันนี้เราก็เคยมาเที่ยวแล้วนะฮะ เมื่อสองปีก่อน
อ๋อลูกมาแล้วเหรอ
อันนี้มีงานบวชค่ะมีงานบวชค่ะ
มาแล้วมาแล้ว ไหนไหนโอ้นี่นี่นี่ตึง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 โอ้โห เต้นกันมันมากเลยนะ
ใครบวช อ๋อ คันนี้คันนี้
นี่ไม่เคยเห็นตำรวจจราจรเลย
ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ก็เรียกว่ารถลาก็คึกคืนพอสมควร แต่ก็ไม่ติด ถ้าวันธรรมดาน่าจะรถติดอยู่นะในเมือง
ติดติดติด
ทางไป ทานอาหารเช้า ที่ บางเหมนะครับ เป็นข้าวหมกไก่เลิศรสแห่งเมืองนครศรีธรรมราช
เยอะ
โอเค ตามตามพวกเรามาเลยครับ ข้างหน้าเป็นเซ็นทรัล
แล้วคนทำกันเยอะ
เดี๋ยวจะลองชิมครับคำแรกรสชาติจะเป็นยังไงนี่ไก่นะครับไก่ ข้าวหมกไก่
ดิฉัน
บังอะไร
บังเหม
บังเหม
<laughs> ฉันก็จะบังหนัดอยู่
ร้านหัวถนนด้วยนะ
คือแป๊บนึงนะขอ
อยู่ที่หัวถนน นครศรีธรรมราช อืม
ว้าวไหม
ว้าว ว้าวอยู่ว้าวอยู่
นี่ของลูกมั้ง
ส่วน
ใช่ของ
ครับ
พี่ชาย
อืม
ส่วนอันนี้
อันนี้เป็น
วัน
โรตีแกง
วันนี้เปลี่ยนจากรีวิวรถนะคะมารีวิวอาหาร
โรตีแกงไข่ดาว
โอเค
แกงอะไรเนี่ย
ยัง
เนื้อ หรือเปล่า
ใช่ใช่เนื้อเนื้อ
แกงเนื้อ แกงเนื้อ
สี่สิบสี่ปี
ตามรีวิว
อ๋อเมื่อกี้ไปผิดมาใช่
เออมันปักหมุดตรงนู้น
เออเนี่ยวิ่งไปหาตรงนู้นนะเมื่อกี้
ปักหมุดตรงนู้นผมดูรีวิวมาเอ๊ะมันไม่เห็นเจอ ต้องต้องปักหมุดใหม่แล้วพี่หมุดมันเพี้ยน
<laughs> หมุนเวียน
อ่า เดี๋ยว ต้องลองอันนี้ดู
เหมือนมาก
นะฮะ
เหมือนหมึกแดง
หมึกแดงนี่ไม่อยู่แล้วใช่ไหม นี่เขามี เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลือกเขาก่อน
มาไม่ถูกเวลาเนาะ นี่นี่นี่ แล้วก็มีไข่ดาวอะ
ว้าว โอ้มันต้องกินด้วยกันเหรอคะ
ใช่
เธอเคยกินมาก่อนปะไม่เคย
ไม่เคย อันนี้คือโรตีแกง ไข่ดาว สี่สิบบาท นี่เดี๋ยวจะลองชิมนะ อืม
เวลากินเขาไม่ต้องราดลงไป เขาให้ตักใช่ไหม
ราดราด ราดอย่างเงี้ย ราดโรตีมาก่อน แล้วก็ ไข่ซะหน่อย แล้วก็ราดแกงไป แบบนี้ แล้วก็รับทานได้ ตัวนี้
อ่า ดินไก่
โรตี
โรตีไก่
โรตีไข่ จิ้มกับนมข้นหวาน ตอนนี้เราอยู่ที่เทศบาลปากพนัง เราจะไปล่องเรือ แม่น้ำปากพนัง อันนี้เขาเรียกแม่น้ำปากพนังใช่ไหม รีวิวไปเรื่อยโดยที่ไม่มีความรู้ครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าช่องเราผู้ติดตามประมาณแปดแสนกว่าคน
พอเห็นเรารีวิวเรื่องนี้ก็จะผ่าน
นี่ นี่ครับไกด์ของเราฮะ เสื้อชมพูเป็นไกด์ครับ <laughs> จะพาเราไปนั่งเรือชมแม่น้ำปากพนังนะครับ ใช่ไหมครับผม
ไม่เห็นเรือจอดเลยวันนี้
ยังไม่เห็นน้ำเลยพ่อจะเห็นเรือได้ไง
นี่ไงน้ำ <laughs>
นี่เขาให้นั่งเรือรบเลยนะ
บอกว่าอยากจะร้องลูกทุ่งแต่พี่เขาร้องสตริงเดี๋ยวปรับคีย์ให้ครับ
ถ่ายรูปริมน้ำ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมน้ำครับ ไปตรงนู้นก็จะไปออกอ่าวไทย ส่วนด้านนู้นก็เป็นด้านเข้าลึกเข้าไปในแผ่นดิน
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ตลาดของเรานะฮะตลาดนวัตวิถีชุมชนปากพนังนะครับ นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะในการ
อำเภอมากที่สุดในประเทศไทยนะ
มีแบงค์ร้อยของพี่
ใช่ครับ จังหวัดใหญ่
แล้วพลเมืองอ่ะ
ยี่สิบนะ
ได้
กี่ล้านอ่ะ
สองล้าน
คุณโอ้
สองล้านเหรอ
จำ
ครับ
ไม่รู้พ่อรู้เหรอ
สองล้าน รู้
พลเมืองในกรุงเทพ
บ้านเราบ้านเรามันที่นี่มันล้านหก
ต้องการยี่สิบบาทใช่ไหมเอาอุดหนุน
นครราชสีมาประมาณสองล้าน
เออสองล้านสองล้านกว่าเลยเนาะ
ลุงกันหน่อย
ครับ
ยี่สิบ
ไม่เอาเก็บตักเองเนี่ย
ล้านกว่า
ก็ด้วยกันไง
มาช่วยกันตัก
อืมผลไม้
อ่า แต่กูดิที่มึง
ตายกู
แต่กูดิ
ได้ตัวเดียวเหรอ
แต่ตัว
ไม่ มันตักแล้วโดน
ตักแล้วโดด
อ๋อ ได้ได้กี่ตัวสรุป
แต่ชอบมันนี้
เอาเกตเอา
เออ
ยี่สิบ
นี่
อยากอยากอยากจะเล่นดู
ผลไม้
เออได้ได้
ช่วยกันนะคนละอันนะ
เป็นตักเป็นอันนี้
แต่ไม่เอานะพี่ไม่เอา ป้าไม่เอาหนูเอานะ
ตักเล่นๆกันนี่ตักเล่นๆกัน
ลุย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเกดจะตักกับน้องเขาไหม
ตักไงคนละอันกับน้อง
อ่า
นี่น้องคนนี้ตักเก่งน้องชื่ออะไรครับ
เรือครับ
เวีย อ๋อเวียเวีย
อยากเท่อะ
ชื่อเหมือนดาราเลยอ่ะ
ดาราละครเลย
ใช่
เอาเนาะ
นี่น้องเวียตักเก่งครับ
คนละอัน
เดี๋ยว
ให้น้องตักก่อนคุณคุณเกดค่อยตัก
เดี๋ยวเรามาดูครับ
ต้องวางแรกไว้นะ
เอาแก้วด้วยได้ไหม
ต้องต้องเอาเด็
แก้วใครแก้วมัน
เอาเลยแก้วใครแก้วมันกันเลย
ใช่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 
ตักนี้เลยได้ไหมลูก
ไม่ได้ <laughs> โอ้นี่
มากันหลายคนเลย
เวียครับมาแข่งกับเกตครับว่าเวียกี่ตัวเกตกี่ตัวครับ
เรียกมาสี่คนเนี่ย
เอารถกันมาเองเหรอ
บินมาครับ
เออมาบินมาบิน เอารถค่าน้ำมันเยอะนะ
โอ้ใช่ใช่
เป็นไงเกด
เอาตักก็ทีเดียวเนี่ย
ยังจ้อง
ยืนแกว่งไม้อยู่ไม่ตัก
เดี๋ยวเรากลัวจะขาดได้
อ้าว
สลับสลับสลับไม้ที่หน้าหน้าไม้ผิดแล้ว
อย่าอย่าโดนน้ำนะเดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาดอย่า
เอ
เออ
โดนน้ำ
้ยไม่เป็นเลยนี่เออ
ไม่อย่าไปว่าเขา
เอาด้านนี้ขึ้นถูกแล้ว
เขาไม่เคยเห็นไม่เคยทำ
นี่เลยเฮ้ยได้เอ้ย
นี่
มัน
อ้าวขาดแล้วหนึ่งสองตัว
มา
ได้สองตัวอ้าวเกดได้ทั้งสองตัวไหม
โอ
อ้ย่าแรงดิ
ยเธอ เธอตักแรง
แรงก็ขาด
อ่ะให้เวียไปด้วย
ได้กี่ตัว
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวได้ปลาสร้อย
แพ้เวียเวียได้สองตัวเกดได้สามให้เกดได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวเหรอ
เอาให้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 ลงอีกทีหนึ่งให้ลองเล่นเมื่อกี้
ได้ได้หางยูงเนาะ
ประ ประสบการณ์ยังน้อย
เกดเกดอย่าอย่าดึงขึ้นอย่างนี้สิมันขาด
ใช่อย่าไปวืด
ยกยก
อ่ะ
ค่อยๆช้าช้าแล้วค่อยยกไม่งั้นกระดาษมันจะขาดเร็ว
ยกขึ้นมาเนี่ยยกขึ้นมาช้า
ให้อีกสิบเหรอ
อันนี้ของใครอ่ะ
ให้ลุงแกทอนละ
เท่าไหร่
ของไอ้ของไอ้
ยี่สิบ
เลย
สิบ
เนี่ย
ยี่สิบก็ได้ยี่สิบ
เอายี่สิบ
ให้เขาตักอยู่หรือเปล่าให้
มาไม้ลุงจะเพียบเลยเนี่ย แกทำมาจากบ้าน
กี่กี่
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
กี่สิบเอาสองอันพอนะ
สองอัน
ๆแล้วนี่ไม่ไม่เก็บไปทำใหม่อีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บทำไมครับ
ใช่ใช่เขาก็เก็บไปติดกระดาษใหม่
เออ เก็บทำใหม่นะ ไม่ต้องมา
ผมไม่มียังไม่มี
ไม่ต้องมานั่งวงอีก
เอานี้ไป
นี่เออน่ารักด้วย ยกมือไหว้
แล้วลุงทอนนะ
ครับ นี่หาทางทนอยู่นี่
แล้วเนี่ยทำไมมันไปมุงอยู่ตรงนั้นน่ะ
เล็กมาหลบร้อนหน่อย
ทำไมมันมามุงอยู่เนี่ยน่ะ
เออแม่ไปหลบไปหลบร้อน
มามาหลบร้อนหน่อยมา ไปไปไป
นั่นน่ะทำไมมันมุงอยู่ตรงแถวนั้น
มันรักกันมาก
มันล่มมั้ง
พอแปดสิบบาทครับ
เอามา
พี่ลองนะพี่ตรงตรงนี้นะ
แม่รับแทนนะ
เอาให้ป้าเขาตักก่อนลูก เผื่อก็
ช้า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 เอา
เผื่อก็ตักได้ยก
เอากระบอกไปใกล้ๆเลย
แล้วแล้วแล้วเอากระบอกไปใกล้ๆเออเอ้ยใช้ได้เว้ยเออนี่เวียยิ้มเลยโอ้ย
หกตัว
อ่าเอาเองเอาเองมันมันเกาะกลุ่มกันนะไอ้สีเก่าๆสวยนะ
หกตัว เออ
เบาๆนะลูก เอาเอานะเอา เอาน้ำไปใกล้ๆ
ไม่ไม่ตักหางนกยุงแล้วเนี่ย เหมือนไอ้นี่มันไม่ดิ้นไปไหนเนี่ย โอ้ย
เกือบหมด สองทีเกือบหมด
อ่า
เวียงง เวียงงเลย
อ่ายังได้อีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายอีกรอบนะ
หมดใจเอ้ยเสียนะทีเดียว้
เอ
ตาแต่
ย
เอาไปใกล้ๆหน่อยไปใกล้ๆหน่อย
ปลาแตกตา
เนี่ยขายคืนได้ว้า ได้สองที
มันหนักเกิน
ไอ้กี่ตัวกี่ตัวมาถ่ายหน่อย
อ๋อมันหนักเกินมันหนักเกิน
ดูดิ โอ้เยอะเหมือนกันนะนี่นะ เอ
ไหนดูเบียร์สิ
อ นี่ดูดูเวียดูเวีย นี่ครับเดี๋ยวเรามาชมว่า
เอ้ยได้สี่ตัวเอาได้สาม
เอาไว้ไกลเกินเอากระบอกไปไกลเกิน
มันไม่ไก่วิ่งนี่ปลาเพราะมันมาอยู่อย่างไร
มันหมดมันหมด
เออ
มันอยู่เหน่งมันอยู่เหน่งอะ
แรงวิ่ง
วิ่งมั่งตา
เดี๋ยวก็ตักเม็ด
อ่า
เออ
ไม่วิ่ง
ก็ได้เยอะเหมือนกันนะนั่นน่ะ เบียร์ก็ได้เยอะเออตัวนี้สวยเลย
เล็กเล็ก
นี่ไอ้
เดี๋ยวลูกเออ
ไอ้ไอ้ใครก็ไม่ได้ว่าไอ้ที่เห็นมัน
พอหลังๆนี่อย่าอย่าตักมากตัวมันทะลุ มันหนัก
เอ้ย
ต้องไม่โลภมาก
เออหลังๆนี่ต้องเอาทีละตัว
พอลาพอลาลาแต่พอตีตัวสองตัว
กลับ
อ่ามัน
กลับไปลุงบอกว่าเดี๋ยวซื้อกระดาษให้บางกว่านี้อีก <laughs> ตักได้เยอะเกิน
กระดาษมันบางสุดแล้วนะ
เอาบางสุดแล้วด้วย
อืม
ว้าว
ก้าวการแล้ว
นี่โอ้ไหนขอขอถ่ายหน่อยของเวียได้เยอะไหม โอ้นี่ของเวียกับของเกด
เอ๊ะใครถ่ายรูป
นี
อ่ะไปพอแล้ว
่
เอาขายยี่สิบขายไหม
ขายไหม
ขายกลับเทงไปเลยเอา
อ่า
ถ่ายรูปก่อนเซลฟี่กันก่อน
สองไม้อีก
อ่าถ่ายอ่าน่ะ
<laughs> อ่ะ เอาไป
เอาซื้อสองไม้อีกเอาไม้สองยี่
ให้เวีย
ไปเดี๋ยวอ๋อเลย
ยี่
ไปแล้วนะ
ยังไม่มา
ถ้าถ้า
เรียยังไม่มา
ถ้าไม่เอาก็เอาตังค์
ให้ให้เวีย
เอาขายไหมยี่สิบ
เวียจะเอาตังค์หรือว่าเวียจะตัก
เออ
เอามาเลยที่ เอาเทงไป เทมาเลยเทมาเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ติด ติดเทเลย
เอายี่สิบ
อ่าส่งไม้ไป
เดี๋ยวปลาเหนื่อย
บายบายครับ
บ๊ายบาย
ปลาเหนื่อย
บาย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 
บายครับ สนุกดี
เอาไป
เฮ้ยเราไป และที่เห็นเป็นคอนโดสูงๆอยู่ริมน้ำนะครับไม่ใช่คอนโดที่พักของคนนะครับแต่เขาสร้างไว้ให้นกนางแอ่นมาทำรังแล้วก็เก็บรังนกเอาไปขาย